ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเอามาดีพ่อกันอีกมือหนึงครับ พ่อกันมือนี้วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมือนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำอีกมือหนึงครับมาพี่ครับพี่ เออมาอยู่แถว อันเกาะเกาะเกาะ เออเพื่อนเอิ้นเกาะแถวนี่ เออเกาะของบันวังแกงบันวังย่าวังเจริญเกาะเป็นอยู่นี่แหละครับบ้านเพื่อนครับนี่อยู่เกาะนี่แต่ว่าหมองผมยืนอยู่นี่อยู่ตรงขามกันครับ บ้านโคกกรุง บ้านโคกกรุงตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดขามซี่ไปนี่ก็แม่นนะครับนี่ใกล้ๆนี่นี่ ผมยืนอยู่นี่อยู่แถววัด โพธิสำราญเออวัดเพิ่นมาเฮ็ดไหมเอออยู่บ้านท่าสองคอนเก่าเพิ่นเดินอยู่นี่ครับนี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่เขาไปนี่เห็นบ่นี่ นั่นแหละป้ายเพิ่นแต่แรกอยู่นั่น ลงไปนี่แต่ว่าน้ำเริ่มเข้าวัดเพิ่นแล้ว น้ำเริ่มเข้าแล้ว เออเข้าบริเวณวัดเพิ่นแล้ว เพราะว่าวัดเพิ่นอยู่ฝั่งซี่เนาะเออวัดโพธิสำราญ บ้านท่าสองคอน เขตพื้นที่ของอันตะกี้บ้านท่าสองคอนเก่าเพิ่นเอิ้นนี่ เออเพิ่นบัดนี้เพิ่นย้ายไปอยู่บ้านหัวโนน เออเพิ่นก็เลยขึ้นป้ายบ้านหัวโนนไว้หั่นน่ะนั่นป้ายนั่นล่ะที่เฮ็ดไว้นั่น เอาบัดนี้มาเว้าเรื่องน้ำครับบัดนี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำเพิ่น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 เห็นบ่เพิ่น บ่แม่นน้อยๆที่น้ำนี่ท่วมไปหมดที่แถวนี่นี่ อากลากแมนไปหมดครับนี่ เออพุ่นเลี้ยวไปไกลๆบางต้นไม้ไปปลายเพิ่นแม่นบ้านนั่นบ้านบางย่าบางเจริญ โอ้เหรอเลี้ยวไปสุดสายตาพุ่น เออบ่แม่นน้อยๆพี่น้องน้ำเอามานี่มามานี่วันที่สามสิบ สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พาพี่น้องมาเลาะเบื้องน้ำ เดี๋ยวสิพาเลาะไปพุ่นละพุ่นเลาะขึ้นไปเริ่มจากนี่ละ เออเริ่มจากวัดนี่นะวัดโพธิสำราญนี่ละขึ้นไปฮอดพุ่น ฮอดสะพานข้ามแม่น้ำซีไปบ้านหัวโนนพุ่นละเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเบื้องว่าน้ำมันหน่อยมันหลาย เออสำหรับเลี้ยงเขาบ่ต้องเว้าถึงแล้วครับเรียบร้อยวุดเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่ เออขาวไปหมดพุ่นสุดสายตามมาพุ่น เรียบร้อยขาวหมดแล้วขาวหมดแล้วท่วมหมดแล้ว เออบ่เหลือดอกท่วมหมดแล้ว คือทะเลไหลอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> มาเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งท่าพุ่นครับขี่รถไปแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเลยมาครับตามมาครับ มาเริ่มจากนี้เลยครับนี่เริ่มจากวัดนี่เลย วัดโพธิสำราญนี่ บ้านท่าสองคอนเออบ้านท่าสองคอนเก่าพี่น้องเลยน้ำท่วมดูไรเพิ่นเลยง่ายขึ้นไปพุ่น เออง่ายขึ้นไปบ้านหัวโน่นพุ่นละ เออบูพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดวัดขึ้นมาอีกมาเฮ็ดวัดขึ้นมาใหม่พี่น้องครับนี่อยู่หม่องเก่านี่แหละเออมันเป็นที่วัดเก่าเนาะเอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะขึ้นไปพุ่นครับเลาะขึ้นไปเบิ่งทาง สะพานพุ่นละมาครับ ปกติบริเวณแถวนี้ถนนนี่ แต่ตะกี้เพิ่นบ่ทันเฮ็ดถนนเนาะเออมันสิลวดใส่กันแล้วที่พี่น้องนี่เออน้ำมันสิลวดใส่กันแล้ว เออแต่ว่าแต่ว่าปีนี้เพิ่นมาเฮ็ดอันถนนหนทางขึ้นเพิ่นเพิ่มเพิ่นอัดดินขึ้นไหม เออมันก็เลยสูง เออมันก็เลยบ่ทันท่วม แต่ว่าเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำท่วมเรียบร้อยแล้วพุ่น เออขาวฟ้าคือทะเลเลยพุ่นท่วมหมดแล้วแถวพุ่นพุ่น เออท่วมไปหมดมองพื้นที่ทำการเกษตร ท่วมหมดเรียบร้อยแล้ว เออหมู่ผู้นำพยาบาลเพิ่นกำลังพากันมาแจ้งน้ำท่วมเออลงทะเบียนแจ้งน้ำท่วมไหมเออน้ำท่วมเขาน้ำท่วมเขาพากันมาแจ้งแล้วพี่ เออบ่แจ้งจะได้มันท่วมคักปานนี้เนาะ พุ่นแม่บ่เหลือจังเม็ดแม่ บ่เหลือจักต้นซะไป เออน้ำยังขึ้นอยู่เด้อครับน้ำยังขึ้นอยู่น้ำขึ้นอยู่ เออมื้อวานมาเบิ่งกับบ่หลายปานนี้มื้อนี้มามื้อนี้หลายกว่าเก่าเออขึ้นบ่ต่ำกว่าสิบเซนหรือว่ายี่สิบเซนบ่ได้บ่เออมื้อคืนนี่ เอามาครับเดี๋ยวสิเลาะไปพี่ครับ ตามมาเรื่อยๆครับ มาครับพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้ครับ เออฮอดหม่องนี้ก็เขตพื้นที่ของ ตำบลธวัชบุรีนี่ครับหม่องนี้นี่แถวนี่ เออเขตพื้นที่ของตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นเขาบ่ นี่เขาจากต้นบ่มื้อเจ้าว่า <laughs> พุ่นไหม ขาวจากภาคพุ่นไหมสุดสายตามมาพุ่นไหมเห็นบ่พุ่นเบิ่งกันน่ะเบิ่งคักๆกันน่ะ เอออวยไปใส่ก็มีแต่น้ำที่พี่น้องเอ้ยอวยหาเขาบ่มีที่แถวนี่ เออมีแต่น้ำจากภาคอยู่นี่แม่นหมดนี่ เออ นั่นแม่น้องจอกดู พุ่นเอาหนองจอกเพิ่นเอิ้นหนองจอกอยู่พุ่นละพุ่นอยู่กลางๆทะเลพุ่นพุ่น หนองจอกหนองจอกนี่แหละเขตหนองจอก หนองซาหนองลือเออน้ำท่วม ดูที่สุดในโลกนี่น้องนี่ <laughs> เขตพื้นที่แถวนี่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เออแถวหนองจอกหนองหล่มนี่หนองซาหนองลือน้ำท่วมดูที่สุดในโลก คันว่าน้ำท่วมก็มานี่ละก่อน โอ้ยพิจารณาพี่น้องเลย น้ำก็ได้เออน้ำท่วมก็ หาปลาถุนตัวพี่น้องชาวนาเฮา เออใส่เบ็ดใส่ดังแล้วก็พากันมา ดังไฟอูดเอาอยู่นี่ตัวพุ่น <laughs> กินข้าวปลาถุนตัวนี่เออเถียงหน้าหน่อย เอ้ยท่วมหมดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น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 เบิ่งให้แม่พุ่น บ่มันได้หน่อยแม่น้ำแม่พุ่นแม่ เออพื้นที่แถวนี้พื้นที่ของตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดบัดนี้ขันไปไกลๆพุ่นสุดพุ่นมันแม่น ของพี่น้องอำเภอเชียงขวัญเด้นี่เออบริเวณนี่มันเป็นเกาะเด้พี่น้อง เออแถวนี้มันเป็นเกาะเพิ่นเอิ้นมันเป็นเกาะเป็นเกาะ เกาะแม่น้ำซี่ล้อมรอบไหม เออแม่น้ำซี่ล้อมรอบมันเลยเป็นเกาะเกาะใหญ่เด้มันเป็นเกาะน้อยเด้นี่ เกาะหลายพันไร่เด้ครับนี่ เออเกาะเกาะตัวนี้เกาะใหญ่เกาะใหญ่ เออหลายพันไร่ดอก ร่วมกันแล้วเทิงเชียงขวัญเทิงธวัชบุรีนี่ เออหลายหลายหลาย เนื้อที่เป็นหลายมันกว้างเนาะ เออประเดี๋ยวมาตั้งหมู่บ้านอยู่นี่จากบ้านหนองแกงเออ บ้านวังย่าวังเจริญนี่สามหมู่บ้านตั้งอยู่ในเกาะนี่ เออ นี่ละ เกาะซาเกาะลือเกาะน้ำท่วมฤดูทางอำเภอเชียงขวัญกับแมนบางนีแหละครับนี่ เออปีนี้ก็สิ คือเก่าตัวซ่อมเบิงเบิงน้ำครับนี่พุ่นขาวจากภาคเขาบ่เหลือแล้วล่ะเขาบ่เหลือแล้ว ท่วมหมดแล้วท่วมหมดแล้วเขาพี่น้องบ้านหัวโนนท่วมหมดแล้วเรียบร้อยแล้วพุ่น จากภาคแล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว เออพี่น้องบ้านโคกกรุงอำเภอเสลภูมิก็ท่วมเพื่อกันเอาท่วมหลายหม่องหลายบ้านครับมาครับยังมาพี่ครับ เอาอนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเด้อ เสียงรถ สีดังควกควกกากากใจน้อย เพิ่งอยากให้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งน้ำน้ำแม่น้ำถนนหนทางแม่น้ำทางเสียไปนี่ไหม นี่แหละพี่น้องเอ้ยท่วมมาแล้วนี่เห็นบ่นี่ เออบริเวณนี่บริเวณ แถวหนองจอกก็เดินนี่ แถวหนองจอกแถวหนองจอกนี่ท่วมมาแล้วนี่ เออหนองจอก เขตพื้นที่ของพี่น้องบ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดหมอเก้าเลยพี่น้องเอ้ย เออท่วมแล้วท่วมอีกท่วมอีกท่วมแล้วท่วมแล้วท่วมอีกปีใดก็ได้อันนี้ปีที่สามนี่ครับนี่ เออท่วมติดต่อกันในปีที่สามแล้วนี่ เออแต่ดีมากนี่นี่ เออแต่ต้องว่าโอ้ยดีแน่หมองนี้เนาะ เอา ขอบคุณเด้อ เออหน่วยงานเพิ่นที่มาเฮ็ดถนนหนทางนี่ไหม ขอบคุณหลายๆเออคันบ่มีถนนหนทางเสียนี่ก็บ่ได้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำจังซี่ดอกนี่มีแต่ขี่เรืออย่างเดียวล่ะแต่เก่าเออบัดนี้เพิ่นเฮ็ดถนนหนทางแล้วมันก็ได้ขี่รถได้มาง่ายจังซี่ตัวเออแต่ว่าน้ำก็ท่วมก็เหลือแต่ถนนนี่แหละครับนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นสูงเนาะ เออเอา พอดีก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำพอดีเลย เออเฮ็ดถนนหนทางไว้แล้วก็ พาพี่น้องมาส้มบรรยากาศน้ำทางทางนี่ที่ว่าน้ำบุดเดี๋ยวไปผุนก็น้ำนี่พี่น้องเอ้ย เออมีแต่น้ำหมดแอดแจดขาวจากภาค เอาขอบคุณขอบคุณหน่วยงาน เออทุกทุกหน่วยงานนั่นแหละที่เพิ่นมา ร่วมไม้ร่วมมือเออมาเฮ็ดถนนหนทางพาพี่น้องมาส้มวิวส้มน้ำแกง <laughs> เออพาพี่น้องได้ขี่รถมานี่เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ พุ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่พุ่นเบิ่งน้ำพุ่นไง บ่แม่นน้อยๆพุ่นจากภาคคือพุ่นโอ้ยไปใช้ก็หลายคือเก่าน้ำก็ได้ เออปิดตาได้ปิดตานายปิดตานายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เออมื้อนี้วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้องครับมาครับย้ำมาพี่ครับ โอ้ยมามื้อนี้ก็หลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เออขาวจากภาคพุ่นไหมทางหลังพุ่นไหม เออหลายหลายน้ำมื้อนี้ เออขึ้นกว่าเก่า มามื้อนั้นน้ำไหลเข้ามาทางนี้เด้เออมามื้อนี้น้ำทางนี้ไหลออกไปสู่ลำน้ำซีพี่น้องครับเออเพราะว่าน้ำมันกำลังอื้อกันแล้วมันมันอยู่กันแล้วทางในนี่ เออท่วมแล้วบ่มีหม่องสิไปแล้วบัดนี้ไหลลงซี่แล้วบัดนี้ เออน้ำไหลลงซี่แล้วกำลังไหลลงซี่ เออมาเหมือนนั้นมันทางในน่ะโอ้ทางนอกน้ำซี่นี่ไหลเข้ามาทางในนี่ เออมาเหมือนนี่น้ำทางนี้ไหลออกไปสู่น้ำซี่ไปที่นี่แสดงว่าเต็มแล้วเต็มพิกัดแล้วเออน้ำในอ่าว เอาแก้มลิงนี่บริเวณหนองจอกหนองหล่มเต็มพิกัดแล้วครับเดี๋ยวนี้เออกำลังสิไหลออกสู่น้ำซี่แล้ว บัดนี้ขันไหลพระท่านก็สิลวดนี่ตัวนี้ เออขันไหลพระท่านอีหลีก็สิลวดถนนนี่ตัวนี้ถนนไปเฮ็ดไม้นี่ เออลวดเตอลวดเติ้นไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอา ขึ้นครับน้ำยังขึ้นอยู่พี่น้องครับน้ำยังขึ้นหลายๆคือเก่าอยู่ เออเมื่อคืนนี่ก็ขึ้นหลายเมื่อคืนขึ้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปวดอ่ะจะขึ้นบ่ขึ้นแล้วพุ่น เออท่วมเบิดแถวนี่ ถนนหนทางนี่ท่วมเบิดแล้วนี่พุ่นเหลียวไปขาวจากภาค เออเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวไปทางหน้าเจ้าของก็เห็นตั้งแต่ต้นทมพีวีไปแว่อยู่พุ่น พุ่นแม่มองไกลๆพุ่นแม่มองต้นทมสุดสายตาพุ่นแม่หน้าเจ้าของไหม เห็นว่าพี่น้องเอ้ย เออจากหน้าไผไปหน้าไผละหลงหมดแล้วเพราะว่ามันน้ำท่วม โอ้ยจำได้แต่ต้นทมแล้วพุ่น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  ท่วมไปเบิดแถวนี้ พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องอัปเดตสถานการณ์น้ำมื้อนี้วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาพี่ครับเขตพื้นที่รับผิดชอบของพี่น้องบ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดหม่องเก้าครับพี่น้องครับนี่เบื้องน้ำท่วมนี่เด้อพี่น้องเด้อน้ำขาวจากภาคขาวจากภาคเดี๋ยวไปใส่กับขาวจากภาคคือเก่าแล้วคุณ เออบ่เหลือแล้วละบ่เหลือแล้วบ่เหลือแล้ว เออน้ำท่วมหมดแล้ว เออเพิ่นเอิ้นพี่เอิ้นน้องกันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนเพิ่นก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องมา ลงทะเบียนน้ำท่วมแล้ว เออ สมควรพอลงแล้วพี่น้องเอ้ยมันขาวแล้ว <laughs> เออขาวจากปากบ่เหลือหยังจักแนวไหมเออบ่เหลือหยังจักแนวมิดไอ้จ้อยเออเขาก็บ่โพบ่เพเลย โอ้ยจะเป็นท่วมครับท่วมแน่ปีนี้ก็ได้ว่าสิบ่ท่วมก็ท่วมคือเก่าท่วมคือเก่าท่วมคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นแม่บริเวณแถวนี้แม่จักหน้าไผเป็นหน้าไผ เออ ลงเมิดกับน้ำท่วม เออ พุ่นแม่ขาวจากภาคไปเบิด อืม พุ่นน่ะเลี้ยวไปทางหน้าเจ้าของมองไกลๆพุ่น ยังขาวครับก็มูพุ่น เอ้ยจะเกาขี่เรือแล้วพี่น้องเอ้ย เออไปเบื้องหน้าก็ขี่เรือลัดไปนี่แล้ว อืมปีนี้ได้ขี่รถเพราะว่าพอได้เฮ็ดถนนเนาะเฮ็ดถนนมานี่มันก็ พอได้ขี่รถไปเนี่ยจักหน่อย คันมันขึ้นมาเรื่อยๆก็สิ บ่ได้ขี่แล้วนี่มันเหลืออยู่ประมาณ เอาประมาณ บ่ถึงเมตรดอกพี่น้องเอ้ย เออถ้าน้ำขึ้นอีกบ่ถึงเมตรนี่ท่วมเลยถนนเส้นนี่ เออประมาณเจ็ดสิบเส้นไป เออคิดซะว่าเจ็ดสิบเส้นรถนี่ คันเจ็ดสิบเส้นนี่ท่วมเลยนี่ถนนเส้นนี่ลวดเลย นี่เบิ่งพี่น้องครับ น้ำยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้ำยังขึ้นอยู่คือเก่า เอาพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้า คลิปหน้าจังพอกันไหม สิพาพี่น้องไปเบิ้งหมองใดนะค่อยติดตามอีกทีนึงครับ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำในได้พี่น้องได้ช่องแดงบึงพลานชัยสอง แดงบึงพลานชัยสองกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้ำพี่น้องเด้อ เอาสิพาพี่น้องเลาะไปเบิ้งทางใดนะค่อยติดตามอีกทีนึงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาทางพี่ครับทางหนองจอกหนองหล่มของเก่าพี่ละ เอา น้ำยังขึ้นคือเก่าครับพี่น้องครับเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีนะครับพอแดงสิพาพี่น้องไปเบิ้งหลายหมองหลายบอนเด้อพี่น้องเด้อเอา คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าลืมอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องแดงบึงพลานชัยสองฝากไว้นะพี่น้ำน้องสู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ